สวัสดีฮะ วันนี้เราจะมา reaction นะฮะ เพลง เพลงอะไรนะ
นี่คือเดินทางมาจากลำปางยังไม่ถึงที่พัก
เปิดเน็ตดิ เปิด เปิดเน็ตดิ <laughs> เราจะมา reaction นะครับ เพลงน้ำตานะครับของครูปรีชา
เล่าสักหน่อยว่าอันนี้คืออะไร
ปรีชาปัดภัยนะครับ ที่ feat กับกระต่าย พรรณนิภานะครับ
ประกอบอะไร
ประกอบภาพยนตร์ไทบ้านเดอะซีรีส์นะครับ ภาคสัปเหร่อนะครับผม ซึ่งมันเป็นภาคที่ทิ้งทวนไว้ หลังจากที่อ่าไทบ้านเดอะซีรีส์สองจุดสองเนาะ
ใช่
ก็คือว่าชื่ออะไรนะ ไอ้ที่เป็นแฟนเก่าของพระเซียงอะ
นั่นแหละ
ต้นข้าวใช่ไหม
จำไม่ได้
ต้นข้าวตาย
นานมากใช่
ต้นข้าวตาย
เขาตาย
แล้วก็เหมือนกับว่าจะเป็นผี เฮี้ยน ในหมู่บ้าน แล้วก็มีลุงคนหนึ่ง ซึ่งเดินมาบอกเนี่ยพระเซียงที่สึกไปแล้วอ่ะ บักเซียงอ่ะ กำลังนั่งกินเหล้าอยู่ไง แล้วก็
เพิ่งสึกแล้ว
แล้วก็มาบอกว่ามาพูดอะไรอยู่ดึกๆระวังนะพวกสูอ่ะ ผีผีตาต้องกลม
มันเฮี้ยน
เฮี้ยนเออ
แล้วหมาก็หอน
แล้วแล้วทิ้งทวนไว้แค่เนี้ย แบบอย่างยังไงอ่ะ
น่าติดตามมาก
น่าติดตามมากใช่
ทวนไม่ทวนก็เบียร์หน้าเบียร์เคก็มาขั้น
อ่าใช่วินเคก็มาคันแล้วก็เหมือนกับจะมีภาค หมอประวาน แต่ว่าไม่รู้ว่าหมอประวานกับอ่าสัปเหร่อไหนจะมาก่อน
ใช่
แต่ที่แน่ๆคือ เอ็ม วี สัปเหร่อมาละ
ใช่
มาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย นะครับ เนื้อเรื่องคร่าวๆอย่างที่เล่าเมื่อกี้ มา reaction เอ็ม วี กัน เริ่ม อ่าน้ำตา อืมเริ่มมาครูปรีชาก็นอนตาเหลือกเลยนะ
ครูปรีชานี่ใคร
ปรีชาปัดภัยไงเพนักร้อง
อ๋อนึกว่า
เอ้าพาเซียง
นึกว่าปรีชาหวย
<laughs> ไม่ใช่ เซียงลืมตา อันนี้ อันนี้คือคาบใบอะไรเนี่ย
ผมว่ามันเป็นใบพลูอ่ะ
แล้วมันคือคาบทำไม
ผมก็ไม่รู้ไง เนี่ยดูนะ คล้ายๆใบพลูใบหมากเห็นปะ
เออ
สำหรับบ้านผมบางที
แล้วแล้วลุกขึ้นมาเหมือนจะหาอะไรสักอย่าง
เขาคงเขาอยากจะเห็นวิญญาณหรือเปล่า
เหรอ
ไม่รู้นะเดี๋ยวลองดู
เป็นความเชื่ออย่างเงี้ยเหรอ
มันก็มันก็มีบางทีเมื่อก่อน
อยากอยากจะเจอกับใบข้าวอีกรอบนึงเงี้ยเหรอ
เอาทัดหูไงบ้านถ้าแล้วแต่ความเชื่อแต่ละพื้นที่ไง
อ้าวแล้วอันนี้มานอนบน เตาเผา
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะที่อยากเห็นผี
อ๋ออันนี้เคาะโลงในฉากดราม่าในตำนาน
ไอ้ไอ้นั่นชื่ออะไรนะ
ไอ้บักรอด
ชื่อน้องมันนะ
จำไม่ได้ มาอันนี้ใบข้าวอยู่ในเตาเตรียมเผา
เขาว่าตั้งแต่เล็กอย่างน้อย
ถูบหลุดแล้ว ไงต่อ อ๋อนี่คือตายแล้วเหรอหรือว่าวิญญาณออกจากร่าง เขียวๆอย่างนี้แน่เลยมันต้องเป็นวิญญาณแน่เลย
ไอ้เหี้ยควันขนาดนี้เมากัญชาเปล่าวะเนี่ย แล้วทำหน้า
วิญญาณวิญญาณควันธูปไง
แล้วทำหน้า ทำหน้าเหมือนแบบกินกัญชาผสมมาพี่ ตาแบบเข่งปึกเนี่ย
อ่าเดินอันนี้เดินตามหาใบข้าวไง
เนี่ย
เฮ้ยอันนี้
นี่ไง
น่าจะเจอคนที่เคยตายไปแล้วอย่างงี้ป่ะ
น่าจะ เนี่ยคืออย่างที่ผมบอกไงพยายามจะทำให้เห็นวิญญาณเห็นผี
อ๋อ เออ โอ้โหอันนี้วงอะไรวะเนี่ย โอ้โหใบข้าวโคตรน่ากลัว อ๋อนี่ตื่นมาละในความเป็นจริง
เมื่อกี้ฝัน
เหมือนกับว่าฝันเนาะ
อืม นี่ไงวิ่งออกไปพยายามจะมองหา
มองหาอะไรหาใบข้าว
กัญชากูอยู่ไหน
เฮ้ยนี่ไง
เชี่ย
อ้าววิ่งหนีเอาไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เขาไม่เห็นเขาไม่เห็นใช่แล้วล่ะเขาพยายามจะทำให้เขาอยากจะเห็นนี่ไง เออเขาอยากจะเห็นใบข้าวอีกครั้งหนึ่งแล้ว
อืม แล้วผัวใบข้าวไม่สนใจเลยเนาะ
เชี่ย เชี่ยนางรำ
นางรำแม่งน่ากลัวสัส
สัตว์ น่ากลัวผีอะ
ก็คือผีนางรำไง
ไม่ไม่รู้แต่ว่า อันนี้ก็น่ากลัวแต่เมื่อกี้ผมตกโอ้ยเหี้ย
โอ้ยนี่หนังผีจริงๆเลยเนี่ย
เชี่ย
นี่ท่อนของน้องกวางร้อง ใบข้าวก็ยังมีใจอยู่นะอย่างเงี้ย
ผมว่าเขาคงเสียใจแหละเรื่องความผิดไง
อืม
อะไรแอนนาเบลอะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว แต่เย็นเดี๋ยวแม่งก็เต้นทำไมโอ้โหผี <laughs> หมดความน่ากลัวเลย
คิดถึง คิดถึงไอ้ผีญี่ปุ่นนะที่มันกะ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 
แต่ถ้าเราเจออย่างนี้จริงๆนี่วิ่ง
โอ้โห ผมไปตั้งแต่เห็นผมยาวละ
โอ้ยอ้าวกอดเสาเถียงก็มา
สวยให้ตายเลย นี่ฉากแม่นาคก็บอกเนี่ย
เฮ้ย
นี่โอ้อันนี้เป็นฉากในหนังเลยนะ ล้างทั้งบางเลย
อันนี้ฉากใน เอ็ม วี เก่าๆของพระ พระ <laughs> ชอบเรียกพระเสียงเสียง
บักเสียงบักเสียง
เออเฮ้ยมันหล่อนะเว้ยเอาจริง <laughs> ดูดิ เสียงอะ เออ
เชี่ย
อันนี้คือใส่คอนแทคแบบขาวใส่ตาใช่ไหม
แต่ก็น่ากลัวตาเล็กข้างใหญ่ข้างเงี้ยดู
อืม เพลงพูดถึงเพลงก็สนุกดีเหมือนกันนะ เออ
ดนตรีดนตรีโอเคนะ
คิดถึงเด้อ อืมคิดคิดถึงแต่มีได้แค่น้ำตา นางสาวอะไรเนี่ยธนทรัพย์อะไรสักอย่างเนี่ย ในชื่อของใบข้าวอะสุธิดาแล้วป่ะ อันนี้อันนี้วงใช่วงในทดเวลาบาดเจ็บไหมเนี่ยไม่ใช่นะ <laughs> น่าจะเป็นวงจริงๆ เออ
เชี่ย
ว้า
โอ้ยนี่เห็นเมื่อกี้มาแวบหนึ่งเนี่ย
โคตรน่ากลัว
โอ้โห แต่เป็นแต่โครงกระดูกมันไง
เอาแล้ว แต่เอาจริงๆมัน spoil หรือเปล่าไม่รู้นะ
ก็
น่าจะเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องบ้างแหละ
บ้างบ้าง
แต่เราต้องดูโอ้โห
แต่เดี๋ยวนะพี่ปกติตายท้องกลมเขาจะฝังนะ เขาจะแยกแม่แยกลูกเขาจะเขาไม่เผา
เขาไม่เผาใช่ไหมแต่จะแยกแยกออกแยกลูกออก
เขาเขาต้องผ่าไม่งั้นมันจะเฮี้ยน
ใช่ไหม
ใช่ต้องผ่าแต่ปัญหาคือตอนนั้นอะที่มันบอกกันว่ามันไม่มีคนผ่าไงตอนในหนังอะ
เออ เออเออ
เออไม่รู้จะตกลงว่าผ่าผ่าจำไม่ได้เหมือนกัน
เออ
ฝึกนานเกินไปแต่น่าดูเดี๋ยวต้องกลับไปดูซ้ำ
ใช่ใช่
แต่ผมบอกเลยว่า เฮียคนเศร้าอย่าดูนะครับร้องไห้นะขนาดผมนี่เฮียซึมซึมเหมือนกันนะ
อืม ลองลองเพราะเศร้าหรือลองเพราะกลัว <laughs> ตกใจฉาก
นางรำ
นางรำใช่ไหมออกมา
โอ้ยเฮียตกตกใจจริงเลยออกขนาดออกมาแวบเดียวแล้วตัดมาปุ๊บอย่างเงี้ย
เออ
แล้วฉากเมื่อกี้มันมืดเนาะ
เออ หนังผีดีๆนี่เอง
ก็ก็ดีจริงแล้วฉากโครงกระดูกก็ได้ใจไงนะ มีควันด้วยเปิดมา
ตอนตอนแรกอ่ะเขาจะปล่อยเมื่อวานละแต่ว่ามาปล่อยวันนี้เพราะว่าเหมือนกับว่า แก้ไขข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างซึ่งมันคือน่าจะเหมือนกับว่ามีฉากหลุด spoil อะไรออกมาซึ่งมันไม่ตรงกับไทม์ไลน์หรือว่าไม่ไม่ตรงอะไรเงี้ย ไม่ตรงกับจักรวาลไทยบ้านหรือเปล่าไม่รู้
แต่เรา เราดูไทยมากมาส่วนใหญ่ เอ็ม วี มันมันมันก็พยายามจะใส่เนื้อเรื่องให้น้อยสุด
อืมอืม
เออพยายามจะแต่พยายามจะเน้นเนื้อเพลงแต่ก็มีส่วนประกอบอย่างอย่างตอนที่อะไรนะครูนั้นตายอ่ะ อ่าที่มันในเพลงอะไรนะที่จมน้ำอ่ะ แฟนบักรอดอ่ะ
อ๋ออันนั้นมันนอกจักรวาล
อ่าใช่นอกจักรวาลไงแต่ละคนบางคนเขาว่าเฮ้ยมันใช่หรือเปล่าเออมันมันจริงหรือเปล่าอย่างผมผมตกใจเลยฉากตายตอนไหนวะไปนั่งดูไปนั่งหาอ้าวอ๋อมันนอกจักรวาลเอออย่างเงี้ย
ใช่ เออไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะมันเรื่องแยก
ใช่ใช่ใช่
อ่าอ่า
ผมว่าอย่างนี้ด้วย แต่
แต่นี่ก็มี footage เก่าๆจาก เอ็ม วี เดิมๆมาเยอะ แล้วก็ มีใส่เนื้อเรื่องเพิ่มมาก็เนื้อเรื่องหลักๆก็มีอ่าเซียงเนี่ย ต้องการจะเห็น
คิดว่าเขาอยากจะเห็น
เห็นใบข้าว อยากเจอใบข้าวอีกครั้ง
ใบข้าวอีกครั้ง
ก็เลยไป
ใน เอ็ม วี นะ
นอนคาภาพอะไรคาบอันนั้นอะ <laughs> ใบนั้นอะ
คิดคิดว่าจะเป็นใบพลูนะครับอะไรเงี้ย
เออ เออใบพลูหรือเปล่าไม่รู้
ไม่ไม่น่าจะเป็นความไม่ไม่รู้ไงบางความเชื่อมันแต่ละที่ไม่เหมือนกันบางคน
เออคอมเมนต์เข้ามาได้
ใช่เมื่อก่อนเขาก็จะแบบพันๆแล้วท่องหัวพ่องคาถาไงบางที่ไม่เหมือนกันแต่แน่เมื่อกี้ที่ไปนอนบนบนบนเมนอ่ะ
เออ นนอนบนเตาเตาเผา
อ่าบนบนเมนเผาศพ
เออเป็นเป็นเมนแบบเก่าใช่ไหมเผากลางแจ้ง
เออนั่นแหละ อ่าใช่ใช่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อืม
อันนั่นแหละแต่คือมันจะด้วยความที่มันเมนอ่ะมันจะมีขี้เถ้าศพอะไรพวกนี้ความเชื่อบางทีขี้เถ้ามันเข้าตาอะไรเงี้ยเขาจะคิดว่าจะได้เห็นผีครั้งเนี้ยแต่ดูจากเมื่อกี้แล้วคืออารมณ์เหมือนเห็นทุกคนแหละแต่ไม่เห็นใบข้าว
เออ อืม ใช่เห็นทุกคนแต่ไม่เห็นใบข้าวหมายความว่าไงวะ
อืม ก็อารมณ์เหมือนกับแบบ คือมันคงเป็นเหมือนเป็นแบบดาวพวกเนี้ย
แล้วใบข้าวเห็นพระเห็น
เห็นเห็น
อืมไม่ใช่เห็นพระดิเห็นเสียงเออ
แต่คือ เห็นเสียงเออ บักเสียง
เออ
ไม่น่าไม่ไม่น่าอยากให้บวชต่อเลย
เออไม่น่าสึกเลย
ผมชอบนี่ที่ผมดูเรื่องนี้นะเก้าแปดสิบเปอร์เซ็นต์ผมชอบตอนที่เขาบวชเป็นพระแหละ
เออ แล้วต้องตอนที่โดนบักมืดแกล้งเนี่ยนะ
อันนั้นก็ spoil spoil ตั้งแต่เด็กอะเปิดแป๊บเดียวโตมันก็ยัง spoil อยู่นะ
เออ
โอ้โหเขาต้องมีใจแหละเขาทะเลาะกับผัวเขาเออ
โอเคเพลงสนุกนะฮะแล้วจะเป็นเพลงร้อยล้านวิวเพลงต่อไปนะครับของเซิร์ง
แหม
นะแล้วเดี๋ยวถ้าหนังเข้าไม่ว่าจะหมอปาวานหรือว่า เรื่องสัปเหร่อมาก่อนเราไม่พลาดแน่นอนสองเรื่อง นะครับผม
ก็คนละแนวหมอประวานก็ หืมเราเก็บความสวยความเซ็กซี่ไว้
หมอปาวานมีอ่า
สัปเหร่อก็
spoil มานิดนึงเนาะหลังหลังไทยบ้าน เอ็กซ์ บี เอ็น เค นะครับแล้วก็สัปเหร่อนี่ น่าดูมาก
ผมผมเห็นแค่ใน เอ็ม วี ผมรู้สึกว่า สมกับที่การรอคอยจริงๆแต่ก็รีบๆรีบเดี๋ยวน้องบักหล่อชื่ออะไรนะไอ้มืด
แค่ เอ็ม วี ก็สวยงาม มือโตหนุ่มเลย
เดี๋ยวมันจะโตเกินไป
โอเค
โอเคงั้นเดี๋ยวนี้เราจบกันแค่นี้ก่อน วันนี้เราวันนี้เราไปไหนมาที่พูดสักหน่อยเลยในคลิปเหนื่อยมากเลยวันนี้
ไปละ วันนี้กลับจากงานรถโชว์ไฮทัชนะครับที่ลำปางเซ็นทรัลลำปางเนาะ
งานไฮทัชที่ ไม่ได้ไฮทัช
<laughs> เราไปแล้วบัตรมันขายหมดไปแล้วเราก็ไปตามหาไม่มีใครปล่อยเลย
นี่ นี่ อยากรู้แล้วเรื่องไงเดี๋ยวไปติดตามในคลิปของงานไฮทัชแล้วกัน
เออ เออ
ในวันนี้พอแค่นี้ก่อนแต่ละคนก็ไม่ไหวกันละไปก่อน
โอเคไปบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม